ใช่แล้วค่ะ
มาต่อกันที่นักร้องนักแสดงตัวแม่ของวงการฮะเมื่อวานนี้เอายังไง
ยื้อก็เหมือนเราจะยิ่งเหนื่อยดิฉันเป็นนักร้องหรือพิธีกรคะ
รักไม่ช่วย เนี่ยแล้วมันจะร้องต่อก็ขัดตลอดเลย
ไม่ช่วยอะไรเลยโอเคไหม
<laughs> ไอเนี่ยเหรอ <laughs> นี่เพิ่งมารายการเราเมื่อวาน
นี่ เพลงใครคะ
นัท มีเรียโอ้โหคุณผู้ชมฮะ
ถูกต้องนี่แหละเจ้าของเพลงนี้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าพูดถึงพี่นัทแล้วเนี่ยวันที่ 7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของพี่นัทเธอเนี่ยนะคะก็โพสต์รูปถ่ายกับครอบครัวแบบนี้อบอุ่นมากเลยเป็นการร่วมฉลองวันเกิดนะคะลงใน Instagram ส่วนตัวค่ะ
แล้วทีนี้ฮะสามีสุดหล่อครับพี่อั้ม-อธิชาตครับลงรูปหอบเค้กแล้วก็ช่อดอกไม้เซอร์ไพรส์ภรรยาลง Instagram ส่วนตัวแบบนี้คุณผู้ชมครับที่อยากให้ดูฮะแคปชั่นครับผม
ทำไมคะ
ดูแคปชั่นให้ดีอ่านตามนี้เลยนะ Happy Birthday นะเป็ดน้อย
เอ้
มีความสุขมากๆขอให้สารักสาหลงหัวปักหัวปั๊ม
ย โอ้โหก็ตัวเองสินะ
เดี๋ยวนะ ก็คือตัวเองใช่ไหมสาเนี่ยสามี
ใช่ใช่สามี
<laughs> มีต่อฮะชี้นกเป็นเพนกวิน
เอา
ชี้ไม้เป็นไม้สักทองโอ้โห
โอ้โห
เป็นที่รักของพี่และทุกๆคนทุกๆวันสุขภาพแข็งแรงพร้อมเดินทางร่วมกันไปตลอดรักเป็ดน้อยของพี่เสมอนะครับ
โอ้
มันเป็นยังไง
ยหวานหวานมากมันเป็นอาการหวานมากจริงๆคือเรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักนะคุณผู้ชมแล้วก็อบอุ่นหัวใจมากนะคะงานนี้เพื่อนๆในวงการแล้วก็แฟนๆเนี่ยเขาก็เข้ามาชื่นชมเข้ามาฟินแบบเราฟินกันอยู่แบบนี้เนี่ยแหละ
จริงจริงจริง
แต่มีหนึ่งเรื่องค่ะที่เขาไม่เหมือนเราหลายคนเขาลุ้นหนักค่ะว่าอยากจะให้มีพี่นัทน้อยพี่อ้ำน้อยมาเป็นโซ่ทองคล้องใจอ่ะมีลุ้นบ้างหรือเปล่าคะพี่
ครับ
แพลนมีน้องก็คงน่าจะแบบว่าพับไปเลยนะคะ <laughs> แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่มีเพราะว่าตอนนี้มีความสุขมากค่ะเพราะว่าเราได้ทำงานเราได้อิสระเราได้ใช้ชีวิตของเราเต็มๆจริงๆแล้วเราก็มองว่าเรื่องแบบนี้มันไม่มีไม่ใช่ว่าผิดนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเราได้ทำอะไรได้มากขึ้นได้ทำอะไรให้คนอื่นๆผู้อื่นได้เยอะไม่ต้องมีห่วงหรือกังวลกับอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถทำอะไรได้เต็มที่ในทุกๆอย่าง
โอ้โหน่ารักมากเลยคุณผู้ชมฮะแล้วก็สวยมากเมื่อวานนี้คุยข้างๆตรงนี้เอาจริงหลง
ยังสวยอยู่เลยอ่ะ สวยเนาะ เนี่ย
อยากจะเข้าไปหามีฉากกั้นอยู่เข้าไม่ได้
ไม่ได้อยากกับพระโตะ
<laughs> ถูกต้อง
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะ 20 กุมภาพันธ์นี้เนี่ยนะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่อั้ม-อธิชาตด้วยนะครับซึ่งพี่นัทเนี่ยบอกว่าวันคล้ายวันเกิดปีนี้ของทั้งคู่มีการบอกบุญเพื่อนๆสนิทด้วยนะครับใครที่อยากให้ของขวัญก็มาร่วมบริจาคเงินแทนได้เพราะว่าจะนำไปทำบุญครับด้วยการปล่อยโคกระบือหล่อเจดีย์ตามวัดต่างๆทำบุญบริจาคให้กับศพไร้ญาติและอื่นๆแล้วแต่จังหวะตรงนั้นที่จะเจอนะฮะคู่นี้ครับสายบุญอยู่แล้วนะครับฉะนั้นแล้วขอร่วมอวยพรวันเกิดล่วงหน้าแล้วก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแหมเกิดใกล้ๆกันเลยด้วยเนาะดีจังเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะมาอัปเดตอีกหนึ่งคู่รักของวงการกันบ้างนะคะคู่นี้เนี่ยถึงแม้ว่าแต่งงานไปแล้ว2ปีความหวานเขาก็ไม่ลดลงนะคะ
จริงจริงจริงน่ารัก
คู่ของเคลลี่ธนพัฒน์ค่ะ แล้วก็น้องนายชนุตรานั่นเองนะคะ แต่ปีที่แล้วทั้งคู่เนี่ยเขาเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเตรียมจะเบรกงานละครเพื่อที่จะเตรียมมีลูกในปี 64 แล้วนะ
ก็คือจะไม่รับงานเลยอ่ะ
ก็คือปีนี้ ใช่จะไม่รับงานคือจะเบรกแล้วจะถึงจะรับก็คือจะน้อยลงแล้วก็ห่างมากๆนะคะ เพราะว่าคุณแม่ของฝ่ายหญิงเนี่ยเขาเหมือนไปดูดวงมาแล้วบอกว่าถ้าคลอดลูกในปี
ครับ
64 เนี่ยจะดี
แต่กลายเป็นว่าพอเข้าปี 64 จริงๆแล้วคุณผู้ชมฮะหลายคนสังเกตว่าพี่เคลลี่ถ่ายละครหลายเรื่องมากนะ
ยังเยอะอยู่เลย
คือเยอะมาก
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเตรียมจะมีงานละครกับช่องเราด้วยช่องวัน31เนี่ยนะครับล่าสุดเราไปเจอตัวก็เลยถามอีกครั้งหนึ่งพี่เคลลี่ขออนุญาตนะถามเรื่องทายาทอีกสักรอบหนึ่งเจ้าตัวก็มีความแบบอึกอักเล็กน้อยนะตอนที่ไปพูดคุยด้วยนะฮะคือประมาณว่าคงต้องพับโครงการไปก่อนแล้วหรือเปล่ามันยังไงกันแน่ครับพี่เคลลี่ครับ
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ครับน้องก็เริ่มเพิ่งเปิดกล้องละครเรื่องใหม่ก็เดี๋ยวต้องคุยกันครับต้องดู จังหวะเวลาที่เหมาะสมคือตอนนี้ยังมีแรงที่จะทำงานเราก็ต้องทำงานไว้ก่อนนะครับน้องนายเขาก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับคือเขาเองก็รักที่จะแสดงละครเหมือนกัน
เรียกว่าปีนี้ยังไงก็น่าจะยังไม่
ตอบไม่ได้ครับอาจจะต้องรอลุ้นครับต้องรอลุ้นคือยังไม่ได้ไปหาหมอยังไม่ได้ไปคุยเรื่องนี้อย่างที่บอกตอนแรกกะว่าปีที่แล้วแต่เนื่องจากเจอโควิดก็เลยยังไม่ได้ไปครับ
โอ้แต่ถ้าพูดตรงๆนะคุณผู้ชมฮะสถานการณ์แบบนี้งานคือเงินน่ะ
ค่ะ จริง
แล้วก็ต้องพูดตรงๆว่าเงินมันก็ช่วยเหลือเราได้หลายอย่างจริงๆ
เอาไว้ก่อน
เอางานไว้ก่อน
ค่ะ
นะแล้วสำคัญนะคุณผู้ชมบางครั้งเรื่องของการมีทายาทจากเพื่อนๆหรือคนในวงการบันเทิงก็ตามเนี่ยนะปุบปับรับโชคมาเองนะ ไปตั้งใจไม่มานะ
จริงเหมือนบางทีไม่ต้องเครียดไง
อย่า ไม่ต้องเครียดใช่
ไม่ต้องเครียดอย่าไปจดจ่ออย่าไปตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวน้องแบบอุ๊ยไม่ไปแล้วกลัว
นึกภาพ <laughs> อ๋อน้องรู้ตัว
<laughs> น้องรู้ตัว
เหรอแต่ถ้ามีงานมีเงินน้องก็เอ้ยสบายใจมีเงินแล้วเว้ยก็มา
ไม่หรอกมันเป็นความสบายๆของร่างกายเราคือข้างในอ่ะพอมันรู้สึกสงบรู้สึกดีบางทีอะไรที่เราแบบไม่คาดฝันเอาอยากมีตั้งนานแล้วมาเลย
อ๋อ อ่ะอวยพรให้ทั้งครอบครัวพี่เคลลี่แล้วก็คุณผู้ชมหลายๆท่านที่อาจจะมีโปรเจกต์เหล่านี้อยู่ก็ได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะต่อกันด้วยเรื่องของ daddy ค่ะเอ้ย daddy คำนี้ไม่ได้แปลว่าคุณพ่อ
แค่ คุณพ่อเหรอ ทำไมอ่ะ
พี่แพท พาวเวอร์แพทไง
โอ้หลายคนเรียก daddy
แฟนคลับเรียก daddy แล้วตอนนี้ใน Instagram เนี่ยนะคะคือต้องบอกเลยค่ะว่า daddy เนี่ยหลังจากได้ออกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ยเจ้าตัวก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วก็พยายามทำแต่สิ่งดีๆตอบแทนสังคมค่ะที่ให้โอกาสเขาเมื่อวานนี้เนี่ยเพิ่งจะนำอุปกรณ์ดนตรีแล้วก็อุปกรณ์ศิลปะไปมอบให้กับเพื่อนนักโทษที่เรือนจำบางขวางค่ะ
ความน่าสนใจคืออย่างนี้คุณผู้ชมครับ เงินที่นำมาซื้ออุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมาจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองนะฮะ
ค่ะ
30,000 บาทเนี่ยมาจากการที่เคยเอาภาพวาดที่เคยวาดไว้ภาพเนี่ยนะฮะมาประมูลได้เงินมา 30,000 บาท แล้วก็มีแฟนคลับหลายๆคนเนี่ยสมทบทุนตามเข้ามาอีกรวมๆแล้วเกือบ
ค่ะ
100,000 บาท เอาเงินจำนวนนี้ครับไปซื้ออุปกรณ์ดนตรี ศิลปะไปส่งมอบให้กับทางเรือนจำบางขวาง เพื่อทำให้เห็นว่าคือที่เรือนจำเนี่ยอุปกรณ์มีนะปกติแล้วแต่บางอย่างมันเก่าแล้วชำรุดแล้วแล้วไม่เพียงพอก็เลยมองว่าการนำเงินมาบริจาคในเรื่องของอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยเหลือได้ด้วย
ค่ะ ดีนะมันเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเผลอๆออกมาก็ได้เป็นอีกหนึ่งอาชีพเลยด้วยนะคะทีนี้การกลับมาของพี่แพทค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสเหมือนกันที่ทำให้เพื่อนๆในวง
จริง
Power Pat เนี่ยได้รวมตัวกันอีกครั้งในรอบ 16 ปีแล้วที่สำคัญคือเพื่อนๆในวงเนี่ยเขายังเชื่อมั่นในตัวพี่แพทนะว่าประสบการณ์หรือว่าเวลาในอดีตเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้นแต่กลับมารวมตัวกันแบบนี้ทั้งทีหลายคนก็คาดหวังสิคะ
ครับ
เราจะได้ยินบทเพลงอะไรแบบนี้บ้างหรือเปล่าเพลงใหม่อะไรแบบนี้มีให้ฟังกันเร็วๆนี้บ้างหรือเปล่าคะพี่ๆ
แน่นอน
โอ้มีความสุขมากครับ มันเป็นเหมือนภาพความฝันเลยนะ เราได้กลับมารวมตัวกัน แนวเพลงจะเป็นอะไรที่เท่แล้วก็ทันสมัย ชื่อเพลงต้องคำสาปเป็นเพลงที่ผมแต่งอยู่ข้างใน ให้กำลังใจนะครับ คนที่เขารอเราอยู่ข้างนอกณตอนนั้นไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเป็นแฟนคลับ เป็นพี่ๆน้องๆนะครับ เราก็อยากจะให้เขาอดทน แล้วก็เฝ้ารอคอยวันที่เราจะออกมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง น่าจะบอกเรื่องราวของผมในช่วงเวลาที่อยู่ข้างในนั้นได้เป็นอย่างดี แล้วก็น่าจะเป็นการขอบคุณแฟนคลับที่ให้การต้อนรับเปิดโอกาสให้ผมด้วย ก็เลยเลือกเพลงนี้มาเป็นเพลงแรกในการเปิดวงของ Power Pat คอยลุ้นกันนะครับว่าเพลงต้องคำสาปเนี่ยจะไปออกมาเป็นยังไง รวมถึงภาพลักษณ์ของวงแล้วก็มิวสิกวิดีโอด้วยครับ คิดว่าประมาณต้นเดือนหน้านะครับ คงจะได้ฟังได้ชมกันครับ
Daddy
Daddy โอ้โหเร็วเลยนะ อย่าลืมทักทายพี่ๆคนอื่นๆด้วยแต่นี่คือเป็นนิมิตหมายอันดีคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ใช่
confirm แล้วนะว่าเราจะได้ฟังเพลงของพี่ๆ Power Pat ในเวอร์ชันปี 2021 กันนะครับประเดิมเพลงแรกเพลงต้องคำสาปเห็นบอกว่าร้อยเรียงจากเรื่องราวความรู้สึกตอนที่อยู่ในคุกด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วมีความหมายลึกซึ้งแน่นอนคุณผู้ชมครับสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเราดีใจนะ เห็นมิตรภาพพี่ๆเขากลับมารวมตัวกัน
ใช
ความเชื่อมั่นในตัวเพื่อนน่ะขนลุกจริงๆ
่
เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมตามให้กำลังใจพี่ๆ
จริง
Power Pat กันทุกคนเขาบอกเองเลยนะว่าอาจจะไม่ดังไม่เปรี้ยงไม่เป็นไรทำใจไว้แล้ว
ไม่สนใจไม่เป็นไร
ขอให้ได้ถ่ายทอดเพียงพอ
อุ๊ยคิดถึงเสียง
เท่ไหม นะ
รอฟังแน่ๆเลยเชื่อว่าแฟนๆหลายคนก็ต้องรอเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเรื่องต่อไปเป็นเรื่องอุทาหรณ์สำหรับคุณผู้หญิงเลยนะโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพร่างกายถ้าเกิดว่าเราเคยสังเกตตัวเองแล้วประจำเดือนหรือว่ารอบเดือนเนี่ยไม่มาติดกันหลายๆเดือนแล้วบางทีมีอาการเหมือนแบบผมร่วงเยอะๆอันนี้ให้ระมัดระวังดีๆแล้วก็เตรียมไปพบแพทย์ได้เลยอาจจะเป็นเหมือนกับสาวกระติ๊บชวัลกรค่ะคือเจ้าตัวเนี่ยนะบอกเลยว่าไปเจอภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบคือมันเป็นความผิดปกติของระบบต่อมไร้ท่อหรือว่าฮอร์โมนในร่างกายของผู้หญิงนั่นแหละคุณผู้ชมไม่เท่านั้นยังเจอภาวะมดลูกดึงรั้งด้วยนะคะฟังดูแบบนี้น่ากลัวมากอาการมันจะเป็นแบบอย่างที่บอกไปตอนต้นเลยก็คือประจำเดือนเนี่ยของกระติ๊บเนี่ยนะไม่มา5เดือนติดกันแล้วก็ผมร่วงจนเกือบหัวล้านนะคุณออกมาเป็นกระจุกแบบเยอะๆเลยก็เลยรีบไปหาหมอนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยกระติ๊บก็รักษาตัวอยู่ด้วยการทานยาปรับฮอร์โมนค่ะ
ครับ โอ้โห โอ้สำคัญอีกหนึ่งเรื่องที่มันจะตามมาเนี่ยคุณผู้ชมครับก็คือว่า ภาวะนี้จะส่งผลให้เกิดการมีลูกยากครับ
ใช่
คุณหมอแนะนำว่าถ้าอยากจะมีลูกเนี่ยต้องรีบมีตอนนี้เลยนะเพราะฉะนั้นแล้วทุกอย่างประเด็นประดังเข้ามาแบบนี้เนี่ยเรื่องการรีบแต่งงานมีลูกกับแฟนหนุ่มที่คบหากันดูใจกันมา8 ปีเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรกระติ๊บรับมืออย่างไรไปฟังเธอพูดกันครับ
ก็อย่างที่หลาย ๆ คนทราบไปก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้ว ยังต้องไปหาคุณหมออยู่ จริง ๆ ที่อย่างที่บอกที่ออกมาพูด เพราะอยากให้คนเจอปัญหาเดียวกัน คือประจำเดือนมาผิดปกติช่วงนี้ผมร่วงมากหรือเปล่า ช่วงนี้รู้สึกว่าเป็นฝ้าหรืออะไรแล้วก็หายากจริง ๆ ลองกลับไปดู back to basic อาจจะเป็นเรื่องฮอร์โมนภายในร่างกายของเรา ที่ตกใจคือผมร่วงเยอะมาก มันทำให้เรานอยมากกว่า มันแบบเหมือนหมดความมั่นใจอ่ะคุณหมอก็บอกให้ปรับฮอร์โมน แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะมีน้องก็คือต้องรีบมี อันเนี้ยก็คิดหนักจะมีดีหรือไม่มีดี เพราะว่าเรายังรู้สึกว่าการมีลูกมันคือเรื่องใหญ่ในชีวิต จริงๆแล้วติ๊บรู้สึกว่าอยู่อย่างเงี้ยก็มีความสุขสำหรับติ๊บ
ต้องบอกว่าเข้าใจคุณกระติ๊บเลยนะเพราะว่านี่ก็เคยเหมือนกับว่ามีภาวะแบบนี้เช่นเดียวกันแต่อาจจะไม่หนักเท่านี้
ครับ อืม ครับครับ
นะคะแล้วก็คุณหมอก็ให้คำแนะนำเดียวกันเลยก็คือรีบมีลูกสิ
อ๋อเหรอ
ใช่คือมันจะช่วยได้จริงๆคือเหมือนกับว่า
แต่คือไม่ว่าคุณจะมี plan อยู่แล้วหรือเปล่าแต่ถ้าต้องการจะมีก็เลยแนะนำอย่างนั้น
ใช่ก็เลยแบบแนะนำคือคุณหมอก็เขาก็ดูอายุแล้วด้วยแหละจริงๆแล้วอะว่าก็
อ๋อ เหรอนี่อายุเยอะเหรอไม่นะ
ไม่ได้พูดนะว่าเยอะก็แค่มีลูกได้แค่นั้นเองนะคะ
อ๋อขอโทษ โอเคโอเค
<laughs> คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากมีลูกก็ต้องรีบมีเลยนะอาการเหล่านี้เนี่ยมันจะได้ทุเลาขึ้น
ครับ โอ้ผมว่าน่าจะมีข้อมูลบางส่วนที่ช่วยเหลือคุณผู้ชมได้บ้างนะเพราะบางท่านอาจจะมีอาการคล้ายๆอย่างนี้ไม่ว่าจะพี่เดียหรือกระติ๊บก็แล้วแต่ขอให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นทุกๆคนก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ ใช่ ครับ
ขยับมาที่เรื่องข่าวลือกันหน่อยคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าในโลกโซเชียลเนี่ยโอ้โหหลายคนพูดถึงมาก
ค่ะ
มีข่าวลือฮะมีเพจดังหนึ่งปล่อยมาบอกว่าพระเอกหล่อล่ำแอบแซบสาวแต่โดนสวมเขาซะงั้น
เอา
แล้วก็มีการระบุด้วยนะว่าเป็นพระเอกล่ำบึก อักษรย่อจอจานแห่งช่องบันเทิงยักษ์ใหญ่ย่านอโศกที่เป็นพระเอกตัวจริงของเน็ตไอดอลสาวสุดเซ็กซี่ฟอร์ฟันแต่วาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ยจู่ๆโป๊ะแตกครับมีแชทหลุดว่อนโลกออนไลน์ว่าแฟนของเธอดันไปมีแฟนเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว
ค่ะ อ้าว
โอ้โห
โอ้โหโดนแฉไม่พอนี่คือคำว่าโดนสวมเขาในนี้ก็คือแบบมาเป็นประโยคอย่างนี้อยู่แล้วเลยว่าคนที่ตัวเองคุยอยู่มีแฟนอยู่แล้ว
โอ้โห ใช่ ฟอร์ฟันด้วย
เอ้ยงานนี้ชาวเน็ตหลายคนค่ะก็เลยตีความกันว่าเอ๊ะหรือจะเป็นพระเอกหนุ่มจอร์จ เวอาร์หรือเปล่าเพราะว่าหลายข้อมูลน่ะมันตรงมากจอจาน
อุ้ย หล่อล่ำมาก
หล่อล่ำบึกแบบนี้แล้วก็อยู่ฝั่งบ้านเราอย่างนี้นะคะคือข้อมูลมันตรงอ่ะคุณผู้ชมและทีนี้ค่ะคนก็เลยเดาว่าต้องเป็นคุณจอร์จแน่เลยเราเนี่ยมีโอกาสได้เจอกับจอร์จเมื่อวานนี้มาโปรโมทซีรีส์เรื่องใหม่ใช่ไหมคะนาบีฉันจะไม่รักเธอในรายการวันบันเทิงเนี่ยแหละก็เลยถามถึงข่าวลือนี้หน่อยเจ้าตัวบอกว่าอ่านแล้วตกใจเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริงรู้ตัวเองอยู่แล้วว่ากำลังทำอะไรอยู่ว่าแต่เจอข่าวลือพาดพิงถึงแบบนี้ค่อนข้างแรงด้วยรู้สึกยังไงคะ
ใช่ ก็ถูก เมื่อวานนี้มาใช่ ครับ
ผม โฟกัสไปที่งานครับจริงๆเพราะว่าตอนนี้ซีรีส์เนี่ยกำลังจะ on air แล้วเราก็ยังถ่ายไม่เสร็จตอนที่มีอะไรแบบนี้มาเราก็เครียดอยู่แล้วครับแต่ว่าเราแค่เปลี่ยนจุดโฟกัสให้มาโฟกัสสิ่งที่เราอยากโฟกัสมากกว่าอะไรเงี้ยครับมันอาจจะพูดง่ายทำยากแต่ว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องพยายามเปลี่ยนจุดโฟกัสแค่นั้นเองครับผมว่าปล่อยดีกว่าครับเพราะว่ามันไม่ต้องชี้แจงอะไรเนาะถึงยังไงมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อะครับไม่กดดันไม่กดดันพี่มันก็มีมาเรื่อยๆตลอดมันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วครับผมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเพราะฉะนั้นผมก็ต้องเจอสิ่งดีสิ่งแย่เราอาจจะโชคดีหน่อยที่เจอสิ่งดีเยอะกว่าทั้งครอบครัวเพื่อนๆแฟนคลับก็ให้ support เราเยอะมากเราก็ดีใจ chill มากพี่
จิตใจเข้มแข็งมากนะต้องบอกว่าเมื่อวานนี้พูดคุยกันตรงนี้เนี่ยจอสเป็นคนที่เล่าเรื่องราวการทำงานได้ดูแล้วเรารู้เลยว่าเขาทุ่มเทมากเขาโฟกัสกับเรื่องงานจริงๆนะครับฉะนั้นแล้วโอเคเรื่องข่าวลือเนี่ยเรื่องหนึ่งนะคุณผู้ชมฮะแต่เรื่องวิธีการรับมืออันนี้ต้องชื่นชมจอสมากๆอย่างไรก็แล้วแต่อย่าลืมติดตามผลงานของจอส
ค่ะ ค่ะ ใช่
เวอาห์แล้วก็เพื่อนนักแสดงของเขาก็แล้วกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ